สวัสดีครับทุกคนนี่คือ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับวันนี้เรามาติดตามเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับโดยจะเริ่มจากเรื่องของปรเมศอาจวิไลนะครับหลังจากสื่อโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter หรือว่า X ในปัจจุบันของทางมาโคเมาล่าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยออกมาให้ข่าวของเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรมาแล้วซึ่งในข่าวของเอกนิษฐ์ตอนอยู่กับอุระวะเนี่ยไม่ใช่ความจริงนะครับที่บอกว่าบุ๊กเนี่ยจะกลับมาในช่วงระหว่างฤดูกาลสุดท้ายก็อยู่จนจบซีซั่นแต่พอมาข่าวของเจริญศักดิ์ที่บอกว่าจะไปเซเรโซเนี่ยดันกลายเป็นความจริงดังนั้นจากความน่าเชื่อถือของเจ้าตัวที่อาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งในแวดวงสื่อของญี่ปุ่นแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าข่าวสารจากฟากฝั่งของบ้านเราเนี่ยเหมือนกับเขาก็พยายามติดตามมาตลอดโดยล่าสุดเนี่ยเขาก็โพสต์ถึงปรเมศอาจวิไลเหมือนกันนะครับโดยบอกว่าเมืองทองตอนนี้กำลังเจรจากับทีมในเจลีกเพื่อปิดดีลข้อเสนอในการปล่อยยืมตัวฟรองก์ไปค้าแข้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งภายในสองสัปดาห์นี้ต้องรู้เรื่องแล้วนะครับเนื่องจากว่าหลายสโมสรในญี่ปุ่นเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงเก็บตัวพรีซีซั่นก่อนจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปแต่ก็มีเงื่อนไขกับค่ายืมด้วยจำนวนเงินที่ถือว่าสูงนะครับคือ สิบ ล้านบาทโอเคเรื่องนี้ถ้าเกิดเรามองกันตามหลักความเป็นจริงเนี่ยนะครับฟรองก์ปรเมศเนี่ยก็สมควรที่จะได้รับโอกาสไปค้าแข้งในต่างประเทศแม้ว่าจะยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรมากมายในแง่ความสำเร็จกับสโมสรแต่ในมุมของกิเลนผยองวันนี้เนี่ยพวกเขาไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่แต่เป็นทีมที่มี branding ดีและก็ถือว่ากินบุญเก่าสมัยก่อนตอนที่ยังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์จากการทำธุรกิจกับหลายสโมสรในญี่ปุ่นแล้วก็ปล่อยนักเตะซูเปอร์สตาร์ออกจากทีมเพื่อไปค้าแข้งในเจลีกดังนั้นในแง่ของความเชื่อมั่นเนี่ยกิเลนผยองยังได้เครดิตในเรื่องนี้อยู่เต็มๆซึ่งฟอร์มของปรเมศนะครับในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาก็ยิงไปแปดลูกจากการลงสนามทั้งหมดสิบเก้านัดถามว่าถึงจุดที่ดีของปรเมศไหมผมว่าเป็นมาตรฐานมากกว่าหลังจากก่อนหน้านี้ฟอร์มของเขาไม่คงเส้นคงวาแต่นับตั้งแต่ฤดูกาลก่อนจนถึงช่วงเวลานี้ปรเมศคือทุกอย่างในแผงเกมรุกของกิเลนผยองที่ในเชิงคุณภาพเนี่ยฝากผีฝากไข้ได้ดีกว่าตัวต่างชาติที่บอร์ดบริหารเสริมมาด้วยซ้ำไปและที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทีมใหญ่นะครับตามจีบอย่างสองปีก่อนก็คือ บี จี ปทุมที่ประธานสโมสรอย่างคุณปวินพิรมภักดีก็ออกมายอมรับนะครับว่าเคยสนใจจริงๆแล้วก็ยื่นข้อเสนอแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวมาตลอดแล้วเมืองทองเองเนี่ยก็เคยตั้งค่าหัวของปรเมศกับการย้ายทีมในไทยเนี่ยสูงถึงสี่สิบหรืออาจจะไปถึงหกสิบล้านบาทด้วยฉะนั้นในแง่ความเป็นไปได้ตอนนี้กับสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ยิ่งคุณปวินพิรมภักดีเจ้าของทีม บี จี ปทุมออกมาพูดชัดเจนแล้วว่าหลังจากนี้ The Rabbit จะพิจารณาให้ดีเกี่ยวกับการทุ่มซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์ในราคาแพงและอาจจะปรับแนวคิดใหม่ก็คือเริ่มสร้างทีมเพื่อความยั่งยืนโดยส่งนักเตะไทยออกไปค้าแข้งต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของการยืมตัวหรือว่าออกค่าใช้จ่ายร่วมกันหรือแม้แต่ บี จี ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดแต่อยากให้เด็กไปสัมผัสบรรยากาศเพื่อล้าง mindset เดิมๆกับการอยู่ใน comfort zone ค้าแข้งในไทยอยู่ไปวันๆสบายๆนั่นคงไม่ใช่และ บี จี อยากเห็นภาพนักเตะไทยเนี่ยกล้าที่จะไปพิสูจน์ตัวเองในเวทีต่างประเทศก็เลยเป็นที่มานะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ยอมซื้อเอกนิษฐ์ปัญญามาจากเมืองทองและก็ส่งต่อไปที่เอฮิเมะทีมในเจลีกสองเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวบุ๊กเองเนี่ยก็จะบินไปในวันที่สิบเดือนมกราคมนี้แล้วนะครับเพื่อไปเตรียมตัวฝึกซ้อม pre-season กับสโมสรใหม่คราวนี้สิ่งที่เราต้องคุยกันก็คือว่าในรายของเอกนิษฐ์เนี่ยก่อนหน้านี้เมืองทองซื้อมาก็ทุ่มเงินนะครับเกินกว่าสามสิบสามล้านบาทและส่งไปให้กับอุราวะเรสที่ถูกใจตอนที่บุ๊กเนี่ยได้ไปทดสอบฝีเท้ายืมตัวไปใช้งานถึงปีครึ่งด้วยกันแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้เพียงแค่ค่ายืมตัวแต่ไม่ได้เงินค่าตัวจากการซื้อขายจะว่าไปเนี่ยก็เคว้งเหมือนกันนะครับยังดีที่ บี จี เนี่ยมาเซ้งต่อไปได้ก็เลยโล่งอกแล้วก็ได้เม็ดเงินกลับคืนมาคราวนี้คำถามคือกรณีของฟ้องเนี่ยผมว่าดีลเนี้ยมีการพูดคุยและกำลังเจรจาจริงๆนะครับในช่วง สิบถึงสิบห้า วันเนี้ยเดี๋ยวรู้เลยว่าจะจบลงอย่างไรเพราะว่าราคาค่ายืมตัวที่มันออกมาหลักสิบล้านบาทเนี่ยมันเป็นราคามาตรฐานของการยืมตัวที่ญี่ปุ่นจริงๆนะครับที่เขาจะจ่ายให้กับนักเตะที่เขาสนใจเอาไปลองเล่นดูซึ่งราคาต่ำสุดเนี่ยก็ประเมินมาตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ล้านบาทหรืออาจจะไปได้มากกว่านั้นเหมือนตอนที่ชนาธิปสงกระสินเนี่ยถูกซัปโปโรยืมตัวไปใช้งานก่อนหกเดือนจากเมืองทองก็ยอมจ่ายค่ายืมตัวถึงสิบแปดล้านบาทก่อนที่เล่นไปเพียงแค่หกเดือนก็ตัดสินใจฉีกสัญญาแล้วซื้อขาดกันไปเลยแต่อย่างแรกครับก่อนจะไปพิจารณาเงื่อนไขในญี่ปุ่นเนี่ยต้องมาดูก่อนว่าถ้าเกิดกิเลนผยองเสียฟรองก์ไปจริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพวกเขาไม่เหลือกองหน้าตัวเป้าให้จิโน่เลเตรี่ใช้งานเลยนะครับถึงแม้ว่าในช่วงหลังเนี่ยฟรองก์เองจะเล่นเป็น playmaker ซะมากกว่าการได้เมวินรอเรนเซนเข้ามาจาก บี จี ปทุมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปีกเล่นด้านข้างและก่อนหน้านี้กองหน้าตัวเป้าในเลกแรกของเมืองทองก็คือฟริโซบราวน์ที่ก็ออกจากทีมไปแล้วส่วนที่เหลืออย่างกรวิทย์ทัศาก็ดูเหมือนจะเป็นกองหน้ากึ่งปีกซะมากกว่าฟอร์มก็ยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ไม่เหมือนตอนอยู่กับราชบุรีหรือแม้แต่เอมิลโรบะตอนนี้เล่นไปเล่นมากลายเป็นวิงแบ็กไปซะแล้วนะครับผมจะบอกให้ว่าหลักการแรกคือเมืองทองต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าถ้าปล่อยปรเมศไปแล้วเนี่ยแนวรุกจะไม่กระทบและเป็นปัญหาใหญ่ของสโมสรในช่วงเลกสองหลังจากนี้หลังจากเลกแรกเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของจังหวะการทำประตูมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมืองทองต้องเตรียมไว้รอแล้วนะครับก็คือเขาต้อง make sure ว่าเงินค่ายืมตัวของฟรองก์ปรเมศก้อนนี้จะสามารถเอามาเสริมกองหน้าต่างชาติตัวใหม่ได้ที่จะเอามาแทนที่จุดบอดที่พวกเขาต้องการและก็ตามหามาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซึ่งถามว่าแนวทางแบบนี้ยังเกิดขึ้นได้ไหมคำตอบคือมีนะครับตราบใดก็ตามที่เมืองทองยังไม่ลงทะเบียนนักเตะตัวต่างชาติแข่งขันในลีกซึ่งตัวใหม่ที่เข้ามาอย่างฮองเชียงอึนแนวรับเกาหลีใต้ก็มีโอกาสจะไม่ใส่ชื่อลงเล่นในลีกและก็ใส่เล่นแค่บอลถ้วยเพราะผมเชื่อว่าเงินดงเงินเดือนก็อาจจะไม่ได้แพงมากตามสไตล์การเสริมของเมืองทองและในแง่ของเกมรับเนี่ยทำไมคุณต้องมีตัวต่างชาติถึงสามคนด้วยกันถ้านับรวมอับบอสโอตาโคนอฟแล้วก็อาลีซิโซโก้ที่อยู่กับทีมอยู่แล้วทั้งที่จริงๆปัญหาที่เมืองทองต้องการคือคนทำประตูและความหลากหลายในเกมรุกมากกว่าคือปล่อยไปเนี่ยมีแต่เรื่องดีกับวงการฟุตบอลไทยแต่ในแง่ของสโมสรเนี่ยก็กระทบนะครับส่วนในมุมของนักเตะเองการออกไปพิสูจน์ตัวเองเป็นสิ่งที่ฟรองต้องการแล้วก็เคยให้สัมภาษณ์มาแล้วที่ผ่านมาก็เห็นจะมีการเจรจากับทีมนั้นทีมนี้ในเคลีกของเกาหลีใต้ก็ยังเคยมีมาแล้วนะครับจนณวันนี้ล่วงเลยมา ปีนี้ฟรองก์ก็ยี่สิบหกแล้วนะครับในมุมของสโมสรถ้าเกิดไม่ขายฟรองก์ออกไปเพื่อทำกำไรเนี่ยเมืองทองก็ไม่สามารถจะพีคได้มากกว่านี้แล้วครับแล้วไหนจะไปเอานักเตะต่างชาติดีๆมาเพื่อพัฒนาฝีเท้าของนักเตะไทยมันก็คงเป็นไปได้ยากดังนั้นในแง่ของธุรกิจปล่อยซะตอนนี้ดีกว่านะครับถึงแม้จะขายไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าเกิดค่ายืมมันสูงถึงหลักสิบล้านบาทผมว่าก็ดีกว่าเมืองทองมานั่งจ่ายเงินเดือนฟ้องปรเมศเด็กเองก็ happy ได้ออกไปเล่นข้างนอกในแง่ของภาพลักษณ์สโมสรเนี่ยก็มีแต่แง่บวกถึงแม้ว่าแฟนบอลจะเสียดายก็ตามเพราะรู้ว่าการขาดหายผู้เล่นตัวหลักไปในยุคปัจจุบันของกิเลนผยองเนี่ยไม่ได้สามารถมองเห็นการเสริมทัพที่ดีพอในการสะท้อนจุดยืนว่าอยากจะกลับมาเป็นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือว่าบอลถ้วยรายการใดรายการหนึ่งก็ตามทางที่กระแสเนี่ยจุดติดในฤดูกาลที่แล้วจากการเข้าชิงฟุตบอลลีกครับแต่สุดท้ายเมื่อพลาดเป้าไปแฟนบอลก็หวังว่าในซีซั่นนี้เนี่ยจะมีการเสริมทัพไม่ได้เสียตัวหลักเดิมๆไปเอาตัวใหม่เข้ามาเพื่อทำให้ขุมกำลังมันแรงขึ้นแต่เมืองทองก็ขายผู้เล่นออกไปปล่อยยืมตัวเก็บเงินนั่นคือความจริงที่เราต้องยอมรับสภาพคล่องทางการเงินของสโมสรและก็นโยบายที่ปัจจุบันเนี่ยทีมเขาต้องเดินในวิถีแบบนี้คราวนี้กลับมาเข้าที่คำถามว่าแล้วถ้าเกิดจะปล่อยล่ะครับจะไปตรงไหนประเด็นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ในเจลีกมีสองสโมสรที่เคยเป็นข่าวกับปรเมศอาจวิไลซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นแบบไหนมันไปถึงไหนในช่วงก่อนหน้านั้นมันเกือบจะปิดดีลกันจริงแล้วหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสโมสรที่มีภาพชัดที่สุดเนี่ยก็คือโชนันเบลมาเร่นะครับเพราะว่ามีความสนใจนักเตะไทยเป็นพิเศษซึ่งตอนนี้เขาก็เล่นระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง แต่ตอนนี้ปัญหาหลักๆก็คือกองหน้าในทีมเขาเยอะมากเลยนะครับมีลูเคียนที่เคยเล่นกับพัทยาและก็ชลบุรีไปค้าแข้งหลังย้ายจากอาวิสฟาฟุกุโอกะตัวอื่นทั้งญี่ปุ่นบราซิลโหกองกันพึบเลยถ้าเกิดปรเมศไปเนี่ยโอกาสจะเป็นตัวเลือกที่สี่ที่ห้าแน่นอนครับมันคือความจริงเราต้องไปต่อแถวก่อนแต่ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเราดีกว่าเราไปเราจะแซงต้องใช้เวลาในการปรับตัวเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่เราอยากเห็นแต่ในมุมของโชนันเบลมาเร่เนี่ยคิดแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าการเสริมทัพของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้คิดกันแค่สิบหรือสิบห้าวันเหมือนที่เป็นข่าวตอนนี้นะครับเขาต้องคิดมาก่อนแล้วดังนั้นถ้าเกิดเป็นโชนันจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็คงเข้าใกล้ช่วงเวลาของการตัดสินใจแล้วล่ะครับเพราะหลายสโมสรเดี๋ยวสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเขาก็จะทยอยเปิดตัวนักเตะแล้วก็บอกหมายเลขเสื้อลงบนเว็บของสโมสรอันเนี้ยมันคือการปฏิบัติที่เป็นหลักการเหมือนเหมือนกันของทุกทีมในเจลีกอยู่แล้วให้แฟนบอลได้เตรียมตัวในการเก็บเงินซื้อเสื้อนักเตะที่ตัวเองชอบรวมถึง confirm ว่าขวัญใจของพวกเขาจะมีคนไหนอยู่คนไหนไปบ้างซึ่งฟุตบอลไทยเนี่ยไม่ได้มีวิถีนี้นะครับบางคนเนี่ยตลาดซื้อขายจะปิดวันสุดท้ายยังเพิ่งรู้ตัวเลยว่าตัวเองต้องย้ายทีม ส่วนหนึ่งสโมสรครับที่เป็นพันธมิตรกับเมืองทองคือจูบิโลอิวาตะนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ดีลของเอกนิษฐ์ปัญญาก่อนที่ บี จี จะซื้อไปแล้วก็ไปลงเอยที่เอฮิเมะเนี่ยนะครับกิเลนผยองก็เคยเจรจากับจูบิโลเหมือนกันที่จะปล่อยเอกนิษฐ์ไป แต่พอจูบิโร่เนี่ยต้องกระเด็นตกชั้นลงมาจากเจลีกหนึ่งมาอยู่เจลีกสองเพราะว่าจบอันดับที่สิบแปดในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแผนของพวกเขานะครับก็ได้พับไปหมดเลยแล้วก็ต้องวางเกมกันใหม่เพราะจะเสริมเข้าเนี่ยก็ลำบากนะครับมีแต่การปล่อยที่ค่อนข้างชัดเจนกองหน้าหลายคนนะครับก็แยกทางกับทีมทั้งเอเวอร์ตันเรียวเจอร์เมนแล้วก็มีเรียววาตานาเบะเพียงคนเดียวที่โดนยืมจากเซเรโซโอซาก้าต่อก็ถือเป็น choice ที่น่าสนใจนะครับในมุมผมถ้าเป็นจูบิโร่จริงแต่นี่คือแนวทางที่ผมคิดเอาเองนะครับว่ากิเลนผยองเนี่ยจะไปเชื่อมต่อกับใครได้บ้างแล้วก็ไอ้จำนวนตัวเลขสิบล้านบาทกับค่ายืมตัวเนี่ยจริงๆมันถือว่าสูงนะครับเพราะว่าหลายๆ choice ที่ผ่านมาเนี่ยการยืมตัวของนักเตะไทยไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีสโมสรไทยยังต้องจ่ายให้เลยเพราะเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าการจะเอานักเตะไทยไปเล่นในเจลีกของญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ได้เก่งกว่าเขาครับฉะนั้นเขาจะมาจ่ายเงินให้เราทำไมอันนี้คือหลักการที่เราก็ต้องเข้าใจตรงกันส่วนการจะไปในลีกไหนเนี่ยผมว่าสำหรับปรเมศนะ เจ ทู ก็ดี เจ ที ก็ได้เอาเป็นว่าใครยอมจ่ายค่ายืมที่เหมาะสมกับตัวเลขที่เมืองทองตั้งไว้เนี่ยผมว่ามันจบได้หมดเหมือนกับเจริญศักดิ์วงกรอ่ะตอนแรกเนี่ยจะจบอยู่แล้วแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเมืองทองบอกว่าเอ้ยเอาค่ายืมขึ้นอีกสักหน่อยนึงแล้วกันมันก็เลยเป็นดีลที่ล่มแล้วก็ทำให้ บี จี เนี่ยคว้าตัวไปก่อนจะส่งไปให้กับเซเรโซยืมตัวในฤดูกาลนี้เพราะว่า บี จี ปทุมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินและเขาเองเพิ่งปรับเปลี่ยนเวสโมสรจะส่งนักเตะไทยไปเล่นต่างแดนทันทีมันก็เลยกลายเป็นประโยชน์กับวงการฟุตบอลไทยที่หลายทีมเนี่ยเริ่มจะให้ความตื่นตัวกับการปล่อยนักเตะไปเล่นต่างประเทศเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยฟุตบอลไทยก็วนอยู่แค่นี้นะครับจะไปเอาลูกครึ่งมาสุดท้ายลูกครึ่งก็ย้ายมาเล่นในไทยอีกแล้วเมื่อไหร่เราจะทำได้เหมือนหลายชาติที่เขาไปบอลโลกส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคือนับนิ้วได้เลยผมว่าแทบไม่ค่อยมีอ่ะนักเตะที่เล่นอยู่ภายในลีกของประเทศตัวเองและประสบความสำเร็จไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ถึงถ้าเกิดไปได้เต็มที่ก็ไม่ยั่งยืนสมัยเดียวแล้วก็หายไปเลยคือยังไงมันก็ต้องมีนักเตะไปค้าแข้งในลีกต่างแดนอย่างน้อยเนี่ย สามถึงสี่ คนในสิบเอ็ดตัวจริงซึ่งถามวันนี้ของเราเองเนี่ยก็พอมีบ้างแต่มันไม่ต่อเนื่องดังนั้นถ้าหลายสโมสรกลับมามีความคิดแบบนี้กล้าที่จะเปลี่ยนมุมมองของตัวเองก็เป็นเรื่องน่ายินดีของวงการฟุตบอลไทยดังนั้นข่าวปรเมศอาจวิไลก็คงต้องตามให้ติดโดยมีโอกาสที่จะทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้แต่ผมก็เชียร์ให้เกิดนะครับเพราะว่าค่ายืมตัวสิบล้านตามข่าวที่มาโกมอลล่าได้มาจริงๆเนี่ยก็คุ้มสำหรับเมืองทองและตัวของปรเมศอาจวิไลครับส่วนความเคลื่อนไหวของแบงคอกยูไนเต็ดเมื่อวานผมก็ลงข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าพวกเขาซุ่มเงียบนะสุดท้ายเนี่ยปิดดีลจักรพันธ์ไพรสุวรรณแล้วก็ปราตามาอาหารซึ่งคิดว่าน่าจะมีการเปิดตัวกันในวันนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่โมงแต่ที่แน่ๆเนี่ยเซ็นสัญญากันไปเรียบร้อยทั้งคู่รายละเอียดเนี่ยคงจะเริ่มต้นจากดุ๊กจักรพันธ์ก่อนละกันอย่างที่ทราบนะครับตัวน้องเองเนี่ยก็แยกทางกับ บี จี ปทุมโดยการยกเลิกสัญญากันทั้งสองฝ่ายทั้งที่จักรพันธ์เนี่ยเหลือสัญญากับ บี จี อยู่ปีครึ่งนะครับโดยก่อนหน้านั้นตอนที่ยังไม่ยกเลิกสัญญาเนี่ยก็มีหลายสโมสรให้ความสนใจติดต่อไปที่ บี จี ไม่ว่าจะเป็นนครปฐมหนองบัวชลบุรีแล้วก็นครราชสีมา รวมถึงแบงคอกยูไนเต็ดด้วยนะครับอ่ะเลยเป็นหนึ่งทีมต่อพิฆาต พี ที ประจวบก็เล็งๆไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีการพูดคุยกันไปมาตอนที่ยังไม่ยกเลิกนะครับท้ายที่สุดเนี่ยก็จบกันไม่ลงเพราะว่าแต่ละทีมก็เริ่มมีการเสริมเติมแต่งนักเตะแล้วก็อาจจะคุยเรื่องของค่าเหนื่อยกันไม่ลงล็อกเพราะว่าแต่ละทีมก็คงจ่ายเงินเดือนของนักเตะแบบเต็มๆไม่ไหวอาจจะให้ บี จี ช่วยแชร์ด้วยจนในที่สุดเนี่ยเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาเป็นเดือนๆเหมือนกันหลังจากเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจลาเมืองทองนะครับคือยกเลิกสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลแล้วขอกลับมา บี จี และก็มาเกิดเกมพลิกตรงที่ บี จี ตัดสินใจฉีกสัญญาซะเลยทำให้นักเตะก็กลายเป็นอิสระซึ่งบางทีมก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับแต่เหมือน บี ยู เนี่ยน่าจะเป็นเสือซุ่มเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็ปิดดีลไปเงียบๆทั้งที่ตัวเต็งก่อนหน้านั้นเนี่ยมีข่าวมาตลอดว่าชลบุรีเนี่ยแสดงความสนใจชัดเจนและก็พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยในเกรดไทยลีกหนึ่งที่จักรพันธ์รับอยู่ด้วยนะครับขอเพียงแค่ยอมลงมาเล่นไทยลีกสองด้วยกันเพื่อเป้าหมายในการเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งนึงของฉลามชลแต่โอเคละครับด้วยวิถีฟุตบอลของซื้อของขายการเจรจาตัวของจักรพันธ์ก็อาจจะยังกระหายแล้วอยากพิสูจน์ตัวเองในเวทีทีมชาติอยากจะกลับไปสู่สารระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับในวัยสามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยผมว่ามันยังเป็นไปได้หมดและยิ่งกองหลังทีมชาติล่าสุดเนี่ยมีสลิงคารพรหมสุภาด้วยรูปร่างเนี่ยดูจะเล็กกว่าจักรพันธ์สูสีกันด้วยแหละครับแถมนุกเองเนี่ยก็ยังเป็นศิษย์เก่าของอีชีตอนอยู่สมุทรปราการด้วยเลยไม่แปลกที่อยากจะเล่นในลีกสูงสุดต่อไม่พอแล้วไหนๆเป็นอิสระแล้วไม่ได้มีพันธะกับสโมสรไหนใครที่คว้าตัวเขาเนี่ยก็สามารถดึงไปแบบฟรีๆเลยนะครับคุยกันในเรื่องของค่าเซ็นสัญญาหรือเงินเดือนได้เลยจะเซ็นกี่ปีก็ว่ากันไปก็เป็นแบงคอกอีกแล้วครับที่ชอบเหลือเกินกับนักเตะมีดีกรีนะครับซึ่งภาษีของพวกเขาน่ะดีอยู่แล้วเพราะเป็นทีมใหญ่ในกลุ่มลุ้นแชมป์แต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ทุ่มทุนสักเท่าไหร่นักเตะที่กลับมาซื้อตัวในรอบหลายปีคือวีระเทพป้อมพันธ์หลังจากนั้นงบประมาณก็หมดไปนะครับการเซ็นจักรพันธ์แบบฟรีๆและก่อนหน้านี้มีธิติพันธ์พ่วงจันทร์ด้วยเนี่ยมันคือสไตล์ที่แข้งเทพลูบปากเลยแหละครับของฟรีของดีทำไมจะไม่เอาแล้วยิ่งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเนี่ยเป็นกุนซือที่ชอบนักเตะที่มีดีกรีอยู่แล้วคือไม่ต้องเอามาสร้างขอเพียงแค่มีความเข้าใจในเกมแล้วก็มีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ยคงไม่น่าจะปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของโค้ชแบนแล้วต้องใช้เวลานานและผมคิดว่าพวกนี้ก็พร้อมจะเข้ามาเป็น squad ในการหมุนเวียนเปลี่ยน rotation ได้เลยเพราะ บี ยู ก็ยังเหลือลุ้นในการเล่นฟุตบอลถ้วยทั้งในประเทศแล้วก็บอล เอ ซี แอล สอง ที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ไปแล้วด้วยเป็นดีลที่น่าสนใจแน่นอนครับเพราะว่าลูกกลางอากาศเนี่ยมีเอเวอร์ตันอยู่แล้วที่ไว้ใจได้มาเนลทอมเบียอาจจะดีอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้เขาอาจจะไม่ใช่อนาคตของทีมหลังจากจบซีซั่นนี้ก็ได้ขณะที่สุพรรณทองสงเองก็เป็นกองหลังที่เล่นลูกกลางอากาศได้นะครับเข้าแท้งเข้าชนได้ดีแต่ไม่ใช่สายบิวอัพหรือว่าสร้างเกมดังนั้นบอลของ บี ยู ในสไตล์ที่ต้องบุกใส่คู่ต่อสู้ซะเป็นส่วนใหญ่ในลีกเนี่ยก็ต้องการเซนเตอร์ที่จ่ายทั้งบอลสั้นบอลยาวได้ดีแล้วจักรพันธ์เนี่ยก็เล่นลูกนิ่งได้ด้วยเราจะเป็นฟรีคิกหรือว่าลูกตั้งเตะต่างๆเอาเป็นว่านี่คือดีลที่คุ้มค่าและก็เหมาะสมสำหรับแข้งเทพที่เงียบแล้วแต่โผล่มาทีเนี่ยก็มีคุณภาพส่วนดึงรายครับคือปาตามาอาหารแบ็กดีกรีทีมชาติอินโดนีเซียที่เพิ่งจะจบศึกอาเซียนคัพไปเนี่ยนะครับ แล้วก็เพิ่งหมดสัญญากับซูวอน เอฟ ซี ทีมในเคลีกด้วยเอาเป็นว่าดีลเนี้ยผมว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเหมือนกับแบ็กซ้ายของทางแข้งเทพเนี่ยน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บอย่างแน่นอนก็เลยต้องเสริมปาตามาอาหารเข้ามาซึ่งจุดสำคัญเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับใครดูบอลอาเซียนก็จะรู้ว่าปาตามาอาหารเนี่ยมีทีเด็ดคือเรื่องของการทุ่มไกลซึ่งเราเห็นเข้ามาตั้งแต่บอลเยาวชนและทีมไทยโดนมาทุกชุดครับที่เจอกับปาตามาอาหารเห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าเอาผ้าขนหนูมาเช็ดบอลแล้วก็ยืนตั้งหลักวิ่งทุ่มเลยแหละแต่เราก็เสียประตูเป็นประจำจนตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าสินค้าที่ บี ยู ต้องทำก็คือผ้าขนหนูครับจะขายดีมากเพราะเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของปาตามาอาหารไปแล้วทุกครั้งที่เขาอยู่ริมเส้นแล้วเดินขึ้นไปทุ่มบอลเพื่อสร้างเกมรุกให้กับเพื่อนซึ่งนักเตะอินโดส่วนใหญ่เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยบ้าบอลแล้วนักกีฬาเนี่ยโอ้โหคน follower เยอะมากๆปาตามาอาหารเคยอยู่ในความสนใจของเมืองทองมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับก่อนจะมาลงเอยกับแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก่อนหน้านี้มันเคยมีนักเตะที่ถือว่าดังมากนะครับที่เขาเรียกเป็นเนม่าอินโดอย่างเฟรดดี้ฮาริยาดีซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เคยเป็นข่าวกับทางเมืองทองแต่ปิดดีลกันไม่ลงและหลังจากนั้นเนี่ยนักเตะอินโดก็ไม่ได้ดังอีกเลยจนมาถึงยุคของอาสนาวีมังกัวลัมที่มาอยู่กับท่าเรือแต่คนนี้ผมไปเปิด Instagram นะครับปรากฏว่าโอ้โหไอ้นี่คนมาตามเยอะมากนะ follower สูงแบบเกือบเก้าล้านคนอ่ะแปดล้านแปดแสนดังกว่าอาสนาวีนะครับในแง่ของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์คือถ้าเกิดนับเฉพาะนักฟุตบอลของอินโดไอ้นี่ follower เยอะสุดแล้วผมไม่รู้ว่าท่านเทียบกับนักกีฬาในประเทศน่ะเผลอๆน่าจะเยอะนะเนี่ยบ้านเราดาราขนาดคนตามแบบห้าล้านสิบล้านเนี่ยก็มีไม่กี่คนนะครับแล้วคนนี้ไม่ใช่ศิลปินดาราคิดดูแล้วกันว่าเป็นนักบอลคนตามขนาดนี้ในบ้านเขาอะดังขนาดไหนในแง่ของการตลาดผมว่าสื่ออินโดสนใจนะแล้วก็ตอนนี้ผมว่าสื่ออินโดก็เริ่มจะเอาข่าวไปลงแล้วเพราะเขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปาตามาอาหารจะยอมมาเล่นที่ประเทศไทยอีกส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าชีวิตนอกสนามครับแต่งงานแล้วกับทางอาซิซ่าซาลซ่าเซเลบริตี้ชื่อดังด้วยโอ้โหคนนี้ก็ยอด follower ไม่ธรรมดาห้าล้านกว่าแต่น่าแปลกใจไหมครับว่ายอด follower ขนาด เซเลบริตี้นะยังน้อยกว่านักกีฬาเลยฉะนั้นที่อินโดเนี่ยเขาบ้าบอลมากๆและจะมีผลกับเราแน่นอนกับการมาเล่นที่ไทยของปาตามาอาหารเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังในอินโดเป็นนางแบบให้กับแบรนด์ระดับโลกผมก็ไปตามดูงานแต่งทั้งสองคนเนี่ยนะครับโอ้โหจัดยิ่งใหญ่จัดที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในงานแต่งงานเนี่ยแม้จะจัดต่างแดนแต่มีคนดังไปร่วมงานนักการเมืองหรือว่าประธานสหพันธ์ฟุตบอลอินโดอย่างเอริกตอฮินหรือว่าโจโควิโดโดอดีตนายกก็ไปร่วมงานแต่งของทั้งคู่ด้วยเพราะเด็กคนนี้มันคือ wonderkid นะครับของฟุตบอลอินโดนีเซียอย่างแท้จริงพอเห็นปาตาม่ามาไทยแล้วเสียดายแทนกิเลนผยองนะครับเพราะว่าตอนช่วงที่ปาตาม่าอยู่โตเกียวเวอร์ดี้ในเจลีกทูเมืองทองเนี่ยยื่นข้อเสนอสนใจไปในตอนนั้นครับเหมือนเล็งๆเอาไว้และสุดท้ายเนี่ยเมืองทองก็ไม่เอาแล้วก็โยกสุพรปีนากาตาโพ ไปเล่นแบ็กซ้ายในยุคของกุนซืออย่างมาริโอยูรอฟสกี้นั่นคือช่วงเวลาที่ปราตามาอาหารเนี่ยเกือบจะมาเล่นประเทศไทยเป็นครั้งแรกคราวนี้กลับมาครับพอมาอยู่กับแข้งเทพเป็นสมาชิกใหม่มันก็ชัดเจนว่าการเปิดโควต้าอาเซียนในฤดูกาลหน้าแบบไม่จำกัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราอาจจะได้เห็นนักเตะอินโดนีเซียอีกมากมายย้ายมาค้าแข้งในไทยลีกเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็ยอมรับว่าไทยลีกก็ยังมีความแข็งแกร่งกว่าลีกของอินโดนีเซียและที่สำคัญเนี่ยอินโดในยุคหลังพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงทีมชาติครั้งใหญ่ด้วยนะครับอ่าเอาหลุยส์ฟันกาวเป็นที่ปรึกษามีแพทริกไคเวิร์ดเป็นเฮดโค้ชดังนั้นการไปของชินแทยงเองเนี่ยวิถีฟุตบอลมันก็เปลี่ยนการที่นักเตะอินโดจะไปเล่นในเจลีกในเคลีกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่ได้ไปแบบต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดมาไทยเนี่ยผมว่าเงื่อนไขมันง่ายกว่าแม้บางคนเนี่ยเงินเดือนจะสูงแต่ตัวที่ไปเล่นต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเงินเดือนไม่ได้แพงนะครับพวกเขาไปเอาโปรไฟล์และมีเป้าหมายในการอยากจะพัฒนาทีมชาติอย่างแท้จริงซึ่งปราตามาอาหารก็เป็นแบบนั้นก็หวังว่ามาเนี่ยจะได้เล่นแล้วกันนะครับเพราะถ้าเกิดได้เล่นเยอะๆเนี่ยแฟนอินโดก็ทัวร์ไม่ลงเหมือนตอนอาร์สนาวีมาท่าเรือใหม่ๆไม่ได้ลงเนี่ยโอ้โหด่ายับเลยนะครับแต่พอลงเสร็จปุ๊บก็เงียบหายไปคือคุณภาพของตัวอินโดที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าจริงๆอ่ะมันดีอยู่แล้วอย่างอาร์สนาวีก็โอเคอย่างคนเนี้ยปราตามาอาหารก็ดีถ้าโค้ชเขาเห็นและเขาใช้งานได้นักเตะมีวินัยนอกสนามดีในสนามดีนี่คือใบเบิกทางชั้นดีในการสอดแทรกกลับขึ้นไปอยู่ในเวทีทีมชาติอีกครั้งแน่เพราะว่ายุคใหม่เราก็ไม่รู้นะครับอินโดจะเป็นยังไงพอเขาเอาโค้ชเนเธอร์แลนด์มาเนี่ยเขาก็ต้องการซื้อใจพวกลูกเสี้ยวที่เป็นเนเธอร์แลนด์ที่มาอยู่ในทีมชาติอินโดเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อเป้าหมายฟุตบอลโลกแต่วันหนึ่งครับถ้ามันไม่ได้ไปไม่สมหวังยังไงก็ต้องเอาเด็กอินโดแท้ๆกลับมาเล่นอยู่ดีเพราะการลงทุนกับลูกเสี้ยวเนี่ยมันสูงนะครับโบนัสต่างๆการดึงตัวค่าเครื่องบินการดูแลนักเตะพวกนี้ยังไงก็เป็นเม็ดเงินมหาศาลถึงแม้ว่าทางตอฮีนเนี่ยจะเป็นมหาเศรษฐีก็เถอะแต่แนวทางฟุตบอลที่ยั่งยืนยังไงอินโดก็ต้องทำซึ่งดาวรุ่งของเขาหลายคนเนี่ยอายุยังน้อยกว่าบ้านเรานะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบางคน สิบแปด สิบเก้าก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วและทั้งสองคนก็จะมีชื่อในการลงแข่งขันเกมแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนในมุมมองผมนะครับเพราะว่าเป็นเกมสำคัญที่จะถือว่าเป็นการตัดแชมป์กันแบบเต็มๆแล้วเพราะบุรีรัมย์เนี่ยนำโด่งแล้วถ้าเก็บ บี ยู อีกทีมนึงเนี่ยผมว่าน่าจะมีปัญหาม้วนเดียวจบแต่ถ้าเกิด บี ยู กลับมาได้ก็มีโอกาสที่จะหายใจหายคอกันได้ต่อ สิบสอง มกราคมนี้จะแข่งขันแล้วนะครับไปเตะที่ บี จี Stadium เพราะว่าสนามมอทอเขาติดใช้งานเอาเป็นว่าเกมนี้แฟนบอลเฉพาะกิจน่าจะไปกันเยอะครับหลายสโมสรไปเชียร์ บี ยู แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณภาพสำคัญที่สุดครับถ้าทีมคุณไม่ลงตัวพอคุณกินบุรีรัมย์ในช่วงนี้ยากแต่ผมก็เชื่อนะ บี ยู มาแบบสดๆหลังจากร่างกายอ่อนล้ามาตลอดจากการกำศึกหนักจะเป็นเกมไทยลีกที่มีคุณภาพแน่ๆไม่ว่าใครจะกำชัยก็ตามทั้งหมดนี้ครับคือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากติดตามด้วยนะครับคอนเทนต์ของผมนะครับใน Facebook ใน YouTube และก็ใน TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐลิงก์ Facebook กับ TikTok เนี่ยแปะไว้นะครับในใต้คอมเมนต์ของคลิป YouTube ทุกๆอันเข้าไปกดได้เลยถ้าใครหาไม่เจอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ